สองเดือนผ่านไปมาดูกันว่าเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง เกิดเอฟเฟกต์อะไรไหม แล้วทำไมมาถึงเลือกฮักษาคลินิก
ถ้าถามว่าเป็น creator สายกินเนี่ยทำไมถึงอยากลดน้ำหนักก็คือหนึ่งเลยเป็นเรื่องสุขภาพนะคะแล้วก็สองเลยเวลาที่เราออกกล้องเนี่ยเราอยากจะดูสวยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เลยแบบว่าเริ่มคิดที่จะอยากลดน้ำหนักค่ะทำไมถึงเลือกฮักษาคลินิกเนี่ยก็รู้สึกว่าที่เนี่ยก็คือเป็นคลินิกที่ปลอดภัยนะคะเพราะว่าปกติเนี่ยเคยมาฉีดวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยที่นี่อยู่แล้ว ก็รู้สึกว่าพนักงานบริการดีด้วยค่ะ ก็เลยอยากเข้ามาปรึกษาที่นี่ หลังจากที่เข้ามาปรึกษาคุณหมอแล้วเนี่ยคุณหมอก็จะได้แนะนำเกี่ยวกับเรื่องผลข้างเคียงหรือว่าเอฟเฟกต์ต่างๆนะคะ แล้วหลังจากที่ได้จิ้มปากกาไปเนี่ยก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อย่างที่คุณหมอแจ้งนะคะ อย่างเช่นเรื่องอาการเวียนหัวเนี่ยก็ไม่มีอาเจียนเนี่ยก็จะมีหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็หลังจากที่ทำไปแล้วเนี่ยก็คือตอนแรกอะน้ำหนักอยู่ที่ แปดสิบสี่ เนาะก็จิ้มไปสองสัปดาห์ค่ะ น้ำหนักก็ลงมาเหลือที่ แปดสิบสอง ซึ่งถือว่าโอเคเลยนะคะกับสองสัปดาห์จะทานได้น้อยลง รู้สึกว่าอิ่มเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามาได้หยุดไว้ที่แค่สองสัปดาห์นะคะ คืออยากลองดูก่อนว่าหลังจากที่หยุดแล้วเนี่ยเออมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรไหม ซึ่งตอนนี้ผ่านมาประมาณสองเดือนแล้วก็คือน้ำหนักไม่ขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่ได้ลงเพิ่มเติมค่ะ ส่วนเรื่องการทานการหิวอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะอิ่มง่ายขึ้นหิวน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนของสัดส่วนที่ว่ารู้สึกว่าเล็กลง คือมีคนทักว่า เอ้ย ไปทำอะไรมาดูผอมลง ก็คิดว่าสัดส่วนลงเพราะว่าจากตอนแรกที่ใส่กางเกงไซส์ สี่ เอ็กซ์ แอล ตอนนี้ก็จะใส่ สอง เอ็กซ์ แอล ได้แบบแน่นๆอะไรอย่างเงี้ย เออ คือก็รู้สึกว่าโอเคนะคะกับสองสัปดาห์ ก็ถ้าใครที่มีปัญหาสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย อยากเออลดน้ำหนักอ่ะ มาคิดว่าที่เนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์นะคะ ยังไงก็ลองมาปรึกษาได้เพราะว่าผลลัพธ์เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับบุคคลอยู่แล้ว แต่ละคนเนี่ยอาจจะมีผลลัพธ์ที่ต่างกัน ต้องลองมาให้คุณหมอแนะนำค่ะ